มาครับเพื่อนๆครับนี่คือตัว Auto Lube ตัวเทพอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ Formula K ทู นะครับหรือว่าเราเรียกกันว่า เค ทู เนาะตัวเนี้ยครับเป็นน้ำมัน Auto Lube แบบสังเคราะห์ร้อยนะเป็นแบบ Triple Ester นะครับตัวเนี้ยเป็น Ester แบบ Ester ร้อยเลย Triple Ester นะเรียกว่าคุณภาพดีโอ้โหลื่นๆเลยเพื่อนๆแล้วก็เป็นแบบ Low Smoke คือควันต่ำด้วยนะแบบควันน้อยอ่ะเออควันน้อยควันขาวน้อยแต่ว่าการหล่อลื่นสูงนะครับหัวลูกสูบเนี่ยไม่ค่อยแห้งนะเรียกว่าจะค่อนข้างมีมีเขาเรียกว่ามีการเคลือบค่อนข้างดีนะครับทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยครับตอนนี้มันเป็นน้ำมันแบบออกสีส้มๆแล้วเขาเปลี่ยนเขาฝากแจ้งมานะว่ามันจะมันน้ำมันสีส้มๆแล้วเดี๋ยวดูคลิปที่ผมเอาไว้ข้างบนให้ดูนะครับเพราะว่าผมจะเทให้ดูว่าน้ำมันเป็นสีอะไรนะครับเป็นสำหรับตัวล็อกปัจจุบันนะทีนี้ครับตัว Formula เค ทู เนี่ยครับนะมันจะมีอัตราส่วนผสมของมันตามที่บริษัทเนี่ยเขาชี้แจงมาอันนี้ไปหาข้อมูลมาให้นะครับว่าทางบริษัทเนี่ยเขาชี้แจงว่าให้ผสมเท่าไหร่อันนี้แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะแต่ว่าอันนี้ผมแนะนำนะครับเพราะว่าเป็นข้อมูลจากทางบริษัทของ Maxima ที่เขาเป็นผู้นำเข้ามาในประเทศไทยเนาะเขาฝากแจ้งว่าครับว่าวิธีการผสมของไอตัว MAXIMA เค ทู ตัวเนี้ยมันควรผสมครับในอัตราส่วนแบบถ้าใช้งานในชีวิตปกตินะครับควรผสมอยู่ในระดับประมาณ สามสิบสองต่อหนึ่ง หรือว่า หกสิบต่อหนึ่ง นะครับถามว่ามันเท่ากับกี่ซีซีล่ะพี่ถ้าจะไปผสมกันเองใช่ไหมก็ สามสิบสองต่อหนึ่งเนี่ยเทียบได้ประมาณ สามสิบ ซีซีได้ครับประมาณ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ซีซีเนี่ยต่อน้ำมันเชื้อเพลิงหนึ่งลิตรไม่ว่าจะเป็นเบนซินตัวไหนก็แล้วแต่เนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับก็คือ สิบหกต่อหนึ่งอ่าหกสิบต่อหนึ่งก็คือ สิบหก ซีซีครับต่อน้ำมันเชื้อเพลิงหนึ่งลิตรก็ลองไปใช้กันดูนะทางบริษัทเนี่ยเขาแจ้งฝากแจ้งนะครับว่าถ้าต้องการให้มันดีเนี่ยก็ใส่ให้มันเยอะหน่อยอย่าเขาเรียกว่าใส่ให้มันเยอะแล้วมันจะดีนะครับมันจะลูกสูบติดยากนะครับแล้วก็ลูกเบรกยากด้วยนะครับก็แนะนำว่าใส่กันให้เยอะนิดนึงนะครับมันก็จะช่วยลดอาการลูกเบรกลูกติดได้ก็